4 แอปพลิเคชันหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ตอนนี้มีปัญหาการเข้าใช้งาน แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินอยู่นะครับ จะเป็นแอปอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้วันที่ 10 เดือนพฤษภาคมนะครับ 2567 นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ มี 4 แอปพลิเคชันนะครับที่เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการใช้งาน แล้วก็เกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ ประกอบไปด้วย 2 แอปใช้งานไม่ได้ แล้วก็อีก 2 แอปนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ เป็นแอปเก่าแก่เลยเนาะ ก็นะครับจะประกอบไปด้วยแอปอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็อ่ะมาดูที่แอปเกี่ยวกับการใช้งานไม่ได้ แล้วก็แอปที่ใช้งานไม่ได้ตอนนี้นะครับก็มี MooTube แล้วก็ Pop Star Winner นะครับ Pop Star Winner นะครับเรากดเข้าไปทุกคนนะมันจะขึ้นเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับผมนั้นตอนนี้ผมกดเข้าไปอยู่นะ แล้วก็นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะความผิดปกติของเครือข่ายนะครับ ประมาณว่าเขาเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ของเขาไม่ได้ทุกคนนะ เวลาเรากดอันนี้ก็คือว่าเป็นข้อมูลที่ทางแอปทางโทรศัพท์ของเรานั้นโหลดมาอยู่แล้วที่อยู่ในเครื่องของเรานะมันก็เลยยังสามารถแสดงผลได้นะครับตัวนี้นะ แต่ถ้าเราจะถอนเงินนะสมมติอันนี้นะครับ ผมมี10 บาทแหละถอนเงินได้อยู่แล้ว เพราะว่า เรามี คะแนนครบแล้วก็มีเพชรครบนะ แต่ถ้าเรากดถอนเงินปั๊บนะครับ มันจะขึ้นว่าอะไรนะกดเข้าไปปั๊บเลยนะ มันจะขึ้นว่าความผิดปกติของเครือข่ายทุกคนนะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้นะเครือข่ายคือ network ทุกคนนะมันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้แล้วนั่นเองนะครับ แอปแรกนั้นมีชื่อว่าแอป Pop Star Winner นะครับ แอปที่2นะครับก็ MooTube นะครับนี่ทุกคนนะ แอป MooTube นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอนะครับ มันขึ้นว่าเซิร์ฟเวอร์ผิดพลาดโปรดลองใช้โปรดลองภายหลังทุกคนนะPop Star Winner เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับมันนานแล้วทุกคนนะแอปนี้นะ MooTube ก็แอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอนะครับ ก็เคยถอนเงินแล้วนะครับเมื่อก่อนนะ ตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วทุกคนนะครับผมนะก็แนะนำนะครับผมทั้งสองแอปนี้ก็กดค้างไว้แล้วก็ข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ล้างข้อมูล ล้าง cache นะครับ ล้างข้อมูลทั้งหมดนะแล้วก็กดถอนการติดตั้งนี่ทุกคนนะ แล้วก็แอปที่ 2 ก็ MooTube นะครับนี่เลยนะกดค้างไว้ข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็ล้างข้อมูล ล้าง cache ตกลงไป แล้วก็ล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมนะ อันนี้ก็คือจะลบไปแล้วนะ แล้วก็มีอีกนะครับในส่วนของแอปที่ มีปัญหาการถอนเงินนะครับ สำหรับแอปแรกนะก็คือ CashTube นะครับแอป CashTube เป็นแอปเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ตรงนี้ทุกคนนะกดเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูประวัติมันสามารถจะเล่นได้อยู่แหละแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีเนื้อหานะประมาณว่ามันไม่สามารถดึงข้อมูลล่าสุดได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ชัวร์ว่าไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์หรือผิดพลาดทางเครือข่ายนะตรงนี้เนาะแต่ว่าในส่วนการถอนเงินนั้นผมกดถอนไปนะครับ เมื่อวันที่ 24 เดือนเมษายนนะก็เกินเวลาแล้วแหละนะครับที่เขาเคยกำหนดไว้นะครับก็ไม่สามารถที่จะรับเงินได้ตรงนี้ทุกคนนะครับเพราะว่าอันนี้ทุกคนนะ ยอดถอนจะโอนไปยังบัญชีของคนแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนนะว่าต้องใช้เวลากี่วันนะปกติก็ไม่เกิน7วันในส่วนของแอปเหล่านี้ทุกคนนะแต่ว่าอันนี้มันเกินไปแล้วทุกคนนะเมื่อวานผมก็ลองนะวันที่5วันที่10นะผมก็ลองนะวันนี้แหละแต่ว่าเป็นประมาณ หลังเที่ยงคืนนะผมกดถอนไป10บาทเพื่อว่าจะกระตุ้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นทุกคนนะ ก็เลยคิดว่าแอปนี้นะครับมีปัญหาการจ่ายเงินแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลบแอปนะแต่ว่ายัง จะวางไว้ในประเภทของน่าจะไม่จ่ายเนาะแล้วก็ส่วน Pluto นะ Pluto ผมลองกดเข้าไปนะกดถอนไปเมื่อคืนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วันนี้ มันก็ขึ้นนะครับแสดงผลนะว่าการใช้งานไม่ใช่การแจ้งเตือนว่า ชื่อผมนะ withdraw is accept คือยอมรับในส่วนการถอนเงินแล้วแต่ว่าไม่มียอดเงินเข้ามาในส่วน True Money Wallet นะครับผมนะยังไม่มีเงินเข้ามาของวันนี้นะครับก็ ครั้งที่แล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะมันก็ขึ้นการแจ้งเตือนแบบนี้แหละผมคิดว่าน่าจะเงินเข้าแหละแต่ว่ามันก็ส่งเหรียญคืนมานี่ทุกคนนะครั้งแล้วนะครั้งที่แล้วก็ ถอนไปนะอันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็ล้มเหลวทุกคนนะอันนี้ก็เหมือนกันนะเคยถอนไปแล้วก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะตั้งแต่วันที่24เดือนมกราคมอีกนะที่เป็นแบบนี้นี่ทุกคนนะ ก็ล้มเหลวหมดเลยนะครับมีแค่อันนี้ที่เป็นยอดล่าสุดที่ถอนไปก็ปีก่อนนู่นเดือน9ทุกคนนะ แล้วก็จากนั้นมาปี 2024 นะครับก็ยังไม่ได้รับเงินเลยในส่วนของแอป ที่มีชื่อว่า Pluto นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะรอดำเนินการอยู่ผมก็คิดว่าหลังจากนี้ก็จะขึ้นคำว่าการชำระเงินล้มเหลวแล้วก็เหรียญถูกส่งคืนนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมนะ โอเคทุกคนนั่นแหละนี่ก็คือเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันที่ ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่ เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่สามารถที่จะถอนเงินได้แหละทุกคนนะผมคิดว่าเนาะน่าจะไม่สามารถที่จะถอนเงินได้แล้วแหละเนาะโอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าหากว่ามีแอปไหนบ้างมีปัญหาอะไรยังไง ผมจะทำคลิป ให้ทุกคนนะในสุดนี้เนาะ เหมือนกับแอป Maoff นะครับผมนะ Maoff นะครับมีครั้งหนึ่งนะฮะที่ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับแต่ว่า พอหลังจากนั้นนะก็กดเข้าไปก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับผมนะ แล้วก็นะครับในส่วนของเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับบางคนบอกว่าถอนไม่ได้เนาะบางคนก็ถอนไม่ได้แล้วแต่ว่าของผมยังไม่สามารถถอนได้เพราะว่าผมนั้น มีคะแนนนะครับน่าจะยังไม่ครบนะครับในส่วนของการถอนเงินนะ เดี๋ยวจะกดดูนะเกี่ยวกับการถอนเงินตรงนี้โอ้โหทุกคนมีเมนูใหม่เข้ามาทุกคนนะ นั่นเป็นเมนูใหม่ที่เขาจัดเอาไว้เกี่ยวกับไอคอนต่างๆเนาะเมื่อก่อนจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปอันนี้รายได้ของเรานะครับ ไม่มีข้อมูลนะ กดถอนไปนะครับไม่ได้ทุกคนนะตรงนี้เนาะ ก็ไม่ได้คือหมายถึงว่าไม่มีในส่วนของรายได้เข้ามาแหละทุกคนนี่บริจาค แล้วก็โปรโมชั่นนะครับ ลงทุนคริปโตนะครับ อันนี้ก็ทั้งหมดนะ มีตามนี้เลยนะครับผมถ้าเราจะเอาคะแนนของเรามาแลกเนาะผมมีคะแนนสะสมที่ 622 นะครับผมนะก็ถ้าซื้อคริปโตนะครับนี่ทุกคนนะก็ เราก็แลกเหรียญนะครับ เป็นแลกเหรียญมาออฟนะครับแลกเหรียญมาออฟอะไรแลกเหรียญออฟนะครับผมนี่คือแลกเหรียญเนาะ ตรงนี้ผมก็ไม่เคยแลกเนาะในส่วนของอันนี้นะครับผมนะก็ไม่เคยแลกทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ มันจะแลกยังไงผมไม่แน่ใจว่าผมมีเหรียญเท่าไหร่ตรงนี้นะแล้วก็สามารถแลกเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ อันนี้เมนูแลกเหรียญนะจำนวนมาออฟที่เรามี 622 นะคุณมี 622 นะผมจะลอง พิมพ์ดูนะ มันพิมพ์ได้ไหมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันเด้งออกมาทุกคนนะ เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่นะ อันนี้คือลองมาอัปเดตสดๆเลยทุกคนนะ <laughs> ไม่ได้เข้าใช้งานแอปนี้นานแล้วทุกคน ก็ ถ้าจะแลกเป็นเหรียญ Dogecoin ดีกว่าไหม ใครเคยแลกบ้างในส่วนของแอปพลิเคชัน Maoff นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็มี อันนี้ทุกคนนะผมจะระบุดีกว่า 622 มันง่ายดีนะครับ 622 นะครับ ได้ไหม อ๋อ มันขึ้นว่าแอปพลิเคชันหยุดทำงานทุกคนตรงนี้นะ ของใครเป็นแบบนี้บ้างนะ ของใครเป็นแบบนี้บ้างเนาะ ถ้ามันไม่ได้นะผมนะก็น่าจะสุ่มเสี่ยงในการหาเงินแล้วล่ะในส่วนของแอปพลิเคชัน Maoff นั่นเองนะครับ Maoff เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองแลกใหม่นะครับ แลกเหรียญใหม่ 622 นะครับ มันไม่โผล่มันเด้งออกทุกคนนะ โอเคไม่เป็นไรนะประมาณนี้ทุกคนเนาะ ฝากด้วยกันนะแอป Maoff นะ ใครที่ เล่นอยู่แล้วก็รู้ว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ส่วน4แอปเมื่อกี้นะก็ตามนั้นเลยนะผมนะถอนการติดตั้งไปแล้ว 2 แอป แล้วก็อีก 2 แอปนี้รออยู่นะ ถ้าไม่สามารถจ่ายเงินแล้ว ผมก็จะทำแบ็คลิสต์แหละว่าแอปนี้ไม่สามารถหาเงินได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะ เพื่อที่ว่าวิดีโอนี้จะได้ไปส่งให้กับเพื่อนๆของเรานะครับผมนะ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ